สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์สุดสัปดาห์วันศุกร์วันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห้วงช่วงเวลายามเย็นแดดร่มลมตกของวันศุกร์วันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์เรียกว่าเป็นของดีของวิเศษยอดนิยมมาแต่โบราณกาลนั่นเองนะครับผม ในถ้าเราลำลึกนึกถึงย้อนไปถึงในอดีตสมัย คุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณทวด ในสมัยนู้น เรียกว่าสายเลือดไทยมาแต่โบราณนั้น ลูกผู้ชายไทยตั้งแต่ยุคอดีตนั้น จะมีวัตถุมงคลที่เรียกว่าเป็นพระเครื่องติดเนื้อติดตัวยอดนิยม ยอดฮิตมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณทวดนู้นนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์พระเครื่องที่ คุณทวดนำติดตัวในยุคนั้นสมัยนั้น สุดฮิตซุปเปอร์ฮิตที่สุดก็คือพระขุนแผนนั่นเองนะครับผม สมัยโบราณนั้น เมื่อได้วัตถุมงคลทิพย์พระเครื่องพระขุนแผนมาแล้ว หนุ่มๆสมัยคุณทวดคุณตาคุณปู่นู้นก็จะใช้ลวดถักละครับผม เพราะว่าสมัยโบราณนั้นไม่มีร้านเลี่ยมพระนั่นเอง ก็ต้องอาศัยลวดนี่แหละครับผมเป็นศิลปะเรียกว่า handmade เอาลวดนี่มาพันๆถักๆแล้วก็หุ้มองค์พระแล้วก็แขวนเดี่ยวนั่นเองหรือว่าบางท่านนั้น ผูกเป็นผ้าประเจียด ผูกที่แขนบ้างละ ห้อยคอบ้างละอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าอย่างที่กล่าวเรียนว่า ร้านเลี่ยมพระไม่มีในยุคเก่านั่นเองนะครับผม เหตุที่ยอดนิยมพระขุนแผนก็ด้วยความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณกาลว่า อานุภาพหรือว่าพุทธคุณของพระขุนแผนนั้นไม่ธรรมดา มีอานุภาพเป็นที่ประจักษ์ตาประจักษ์ใจเป็นเลิศทางด้าน เมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ เรียกว่าถ้าลูกสาวบ้านใด ได้เห็นจะต้องสะกิด คุณแม่ละครับผมต้องเรียกว่าหันเหลียวกลับมามองนั่นเองอันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณกาล เพราะฉะนั้นอานุภาพหรือว่าพุทธคุณของพระขุนแผนนี้จึงไม่ธรรมดานะครับผม นอกจากเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์แรงแล้ว ยังมีความเชื่อความศรัทธากันว่า พุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรี เรียกว่าเป็นนักรักแล้วก็เป็นนักรบด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น พระขุนแผนจึงเป็นซุปเปอร์ฮิตมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณทวดเพราะว่าทั้งนักรบและก็เป็นนักรักนั่นเองนะครับผม พระขุนแผนที่เป็นสุดยอดนิยมซุปเปอร์ฮิตของเมืองไทยนั้น กรุหลักๆก็คือกรุบ้านกลางเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยแหละครับผม ถ้าเราเอ่ยถึงเมืองสุพรรณบุรีก็จะทำให้รำลึกนึกถึงวรรณกรรมวรรณนิยาย วรรณคดีไทยเกี่ยวกับเรื่อง ขุนช้างขุนแผนนี่แหละครับผม เพราะว่าตัวพระเอกของเรื่องนั้นมีนามว่าขุนแผนนี่แหละครับผมไปไหนก็เป็นเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ หญิงเห็นหญิงชมหญิงเห็นหญิงรักหญิงชอบ แล้วนอกจากนั้น อานุภาพของขุนแผนนี้หรือว่าพระขุนแผนนี้ อย่างที่กราบเรียนว่าเป็นทั้งนักรบแล้วก็นักรัก มีอำนาจตบะบารมีปกครองคนได้ด้วยนั่นเองนะครับผม พระขุนแผนกรุ บ้านกลางเมืองสุพรรณจึงเป็นซุปเปอร์ฮิต นะครับผมยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทยเราก็ว่าได้นะครับผม พระขุนแผนกรุบ้านกลางเมืองสุพรรณบุรีนี้เป็นพระกรุที่เก่าแก่อายุ หลายร้อยปีนั่นเองนะครับผม สันนิษฐานกันว่าพระ กรุเมืองสุพรรณบุรีก็คือพระขุนแผนบ้านกลางนี้สันนิษฐานว่าสร้างไว้ในสมัย องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองในห้วงช่วงเวลานั้นเกิดสงครามนี่แหละครับผม กับทางฝ่ายพม่าโดยมีท่านพระมหาอุปราชานี่แหละครับผมเป็นแม่ทัพใหญ่เพราะฉะนั้น ทาง เมืองกรุงศรีก็ได้สร้างพระขุนแผนนี้ขึ้นมาพุทธาภิเษกเป็น เนื้อแร่เป็นเนื้อแร่เนื้อดิน ผสมว่าน หลากหลายชนิดแหละครับผมกดเป็นพิมพ์พระเนื้อดินเผานั่นเอง แล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็มอบหมายให้บรรดาทหารของ ชาติในยุคนั้น ออกรบทัพจับศึกนั่นแหละครับผมเป็นขวัญและกำลังใจนั่นเอง เมื่อเสร็จศึกจากการสงครามเรียบร้อยแล้ว ค่านิยมของ คนไทยมาแต่โบราณกาลนั้น พระจะต้องอยู่ที่วัด ดังนั้นเมื่อทหารหาญของชาติ สิ้นสงครามแล้วก็ได้นำพระ มา กลับมาคืนไว้ที่ยัง บ้านกลางนี่แหละครับผม จึงได้มีการทรงสร้างพระเจดีย์ขึ้นครอบเอาไว้ จนกระทั่งกาลเวลาล่วงเลยมาถึงปีประมาณสมัย 2447 นี่แหละครับผมก็เป็นช่วง ตรงกับรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ก็ปรากฏว่า พระเจดีย์นี้ก็ชำรุดทรุดโทรมพังทลายในบางส่วนไปเป็นธรรมดานั่นเอง นะครับผมทำให้พระกรุ บ้านกลางเมืองสุพรรณ ก็ได้ กระจัดกระจายออกมาจึงได้นำมาไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ของ บ้านกลางนี่แหละครับผม ในยุคนั้นสมัยนั้นก็ไม่ได้มีใครสนใจหรอกครับผม การคมนาคมในยุคก่อนนั้นก็ต้องไปทางเรือทางน้ำนี่แหละครับผม บรรดาพ่อค้าทางเรือก็ดีผู้ที่สัญจรทางเรือก็ดีได้ผ่านไปทางหน้าวัดบ้านกลาง ได้พักเรือก็ถือโอกาส หยิบเป็นของที่ระลึกเป็นขวัญและกำลังใจ กันไปมากมายปรากฏว่าเกิดประสบการณ์นะครับผมเป็นเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค้าขายดีแล้วก็เป็นทั้งนักรบ แล้วก็นักรักนี่แหละครับผม ทำให้พระกรุวัดบ้านกลางนั้นจึงค่อยๆอันตรธานหายไป ปรากฏว่าณทุกวันนี้พระกรุบ้านกลางนั้น ราคาเช่าหานิยมถ้าเป็นพระแท้ๆสวยๆพิมพ์นิยมนั้นเป็นพระเศรษฐีไปหมดแล้วนั่นเองทำให้ของเลียนแบบนี้ระบาดศาสตร์กระจายไปทุกทั่วสารทิศนะครับผม ก็ทำให้อนุชนคนรุ่นหลังนั้น ก็ลำบากใจแล้วครับผมเพราะว่าพระบ้านกลางนั้นแต่ละองค์นั้น ราคานั้นเช่าบูชาเป็นราคาของเศรษฐีไปหมดแล้วนั่นเองนะครับผม แต่ก็ยังไม่ หมดโอกาสเสียทีเดียวเพราะว่า ในช่วงปีพ.ศ. 2542 ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนี้ก็ได้ ทำพิธี นำผง กรุบ้านกลางนี่แหละครับผมพระขุนแผนนี้ที่ชำรุดนี่แหละครับผม นำมา หลอมรวมขึ้นมาใหม่ นะครับผม แล้วก็บรรจุผงวิเศษของดีของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพิ่มเติมลงไปอีกทำพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้พระขุนแผน รุ่นปี 42 นี้เป็นของดีทั้งดีนอกและดีในนั่นเอง คำว่าดีในก็หมายความว่าเนื้อหาวนะนั้น เป็นพระกรุเก่าล้วนๆนั่นเองนะครับผม ดีนอกก็มีการทำพิธีพุทธาภิเษกเรียกว่านิมนต์เกจิอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ผู้ทรง กฤษยานิคม ผู้ทรง สมาธิชั้นสูงมาพุทธาภิเษกแผ่พลังจิตลงมาในพระเครื่อง พระขุนแผน ปี 2542 นี่แหละครับผมแล้วก็ได้ตั้งชื่อพิมพ์นี้เรียกว่าเป็น พิมพ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง คือพิมพ์ทรงพลนั่นเองนะครับผม คำว่าทรงพลนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าคำว่าทรงพลนั้น คำว่าทรงพลหรือว่าพระขุนแผนพิมพ์ ยอดขุนพลนี่แหละครับผม พระขุนแผนยอดขุนพล มีความเชื่อความศรัทธามาแต่โบราณกาลว่ามีพุทธคุณเป็นเลิศสุดยอดทางด้านคงกระพันชาตรี นอกจากนั้นแล้ว ยังมีความเชื่อความศรัทธาว่าพระขุนแผน ยอดขุนพลนี้ มีพุทธคุณ ทางด้านพิชิตภัย ป้องกันภัยอันตราย เรียกว่าปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนอกจากนั้น คำว่า ยอดขุนพล ยังมีความเชื่อความศรัทธาว่ามีพุทธคุณเสริมบารมีนะครับผม ทำให้คำว่ายอดขุนพลนี้ เป็นพระยอดขุนพลที่นิยมมาแต่โบราณกาลแล้วนะครับผม ในสมัยโบราณนั้นก็มีการสร้างพระยอดขุนพลตั้งแต่สมัย ยุค ลพบุรีสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยแหละครับผม เพราะฉะนั้นพระขุนแผนยอดขุนพลจึง เป็นที่รวมของพุทธคุณตบะบารมีอำนาจเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนี่แหละครับผม เหมาะสำหรับลูกผู้ชาย ตัวจริงนั่นเองนะครับผม สำหรับพระขุนแผนยอดขุนพล ปี 2542 เป็นพระดีพิธีใหญ่ท่านใดที่มีพระขุนแผนไม่ว่าจะเป็นพระกรุหรือว่าของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ณสำนักแห่งใดก็สามารถจะเลี่ยมขึ้นคอแขวนเดี่ยวประดับ บารมีได้เสริมบารมีเสริมดวงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นพระเรียกว่าเป็นพระของผู้นำนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดของพระขุนแผนบ้านกลาง พิมพ์ทรงพลปี 2542 ไปพร้อมๆกันแล้วครับผม เริ่มจากกล่องบรรจุพระขุนแผนทรงพลนี่แหละครับผม กรุบ้านกลางนั้นมีหลากหลายสิบพิมพ์นะครับผมมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ห้าเหลี่ยมอกเล็ก เป็นและก็พิมพ์สำคัญก็คือพิมพ์ทรงพลนี้ด้วยนั่นเอง กล่องที่บรรจุเป็นกล่องสีขาวใสสะอาดลบมุม ลบเหลี่ยมทั้งสี่ด้านนั่นเอง มุมบนซ้ายและมุมบนขวามือเรานั้นจะเป็น ลายกนกลวดลายไทย ลงทองสวยสดงดงามแล้วครับผม ด้านบนตรงกลางนั้นเป็นหนังสือไทยลงทอง พระขุนแผนบ้านกลาง รุ่น ทรงพลแล้วครับผม ถัดลงมานั้น จะเป็น เมืองสุพรรณบุรีแล้วครับผมจังหวัดสุพรรณบุรี 12 สิงหาคม 2542 เป็นเลขไทยแล้วครับผม เลขไทยก็หมายความว่าเป็นเอกลักษณ์ไทยด้วยนั่นเอง เอกลักษณ์ไทยก็เช่นธงชาติไทย ภาษาไทยอาหารไทย หนังสือ ไทยแล้วก็เลขไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เอกลักษณ์หรือว่าโลโก้พิมพ์พระขุนแผนนั้นก็จะเป็นทรงห้าเหลี่ยมนี่แหละครับผม1 2 3 4 5เป็นพระห้าเหลี่ยมนะครับผม พระห้าเหลี่ยมนี้ ถัดเข้ามาข้างในจากขอบก็จะเป็นเส้นซุ้มละครับผม เป็นเสาซุ้มแล้วก็เส้นซุ้มสวยสดงดงาม มี มิติให้เราได้เห็นได้ชมนั่นเอง เรียกว่าเป็นโลโก้หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระขุนแผนโดยตรงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเรียกว่าเป็นซุ้มเรือนแก้วนั่นเอง ภายในซุ้มเรือนแก้วนี้จะประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมานะครับผมมีทั้งปางมารวิชัย แต่สำหรับพิมพ์ทรงพลพิมพ์นี้เป็นปางสมาธิละครับผม พุทธ ลักษณะนั้นประทับนั่งสมาธิราบนะครับผม นั่งสมาธิราบอยู่ภายใน ท่านจะสังเกตเห็นว่าเนื้อหาวันหน้าของพระก็ดี เป็นของเก่านะครับผม เป็นเนื้อ ดินผสมผงผสมแร่ผสมว่าน แล้วก็เป็นเนื้อพระกรุ บ้านกลาง ที่ชำรุดเก่าๆนี่แหละครับผมนำมาผสมในเนื้อนี้จึงเรียกว่าดีในนั่นเอง เส้นสายเส้นซุ้มนั้น มีมิตินะครับผมมีความคม ความชัดความลึกล่ะครับผม เราสามารถจะใช้แทน กรุบ้านกลางได้นั่นเอง บางครั้งเราจะเห็น แกลบแก้วล่ะ บางท่านสมัยโบราณก็เรียกว่าแกลบแก้วซึ่งมักจะผสมอยู่ในดินทรายนั่นเอง พระเกศนั้นเป็นพระเกศปรีนะครับผม พระกันนั้น เรียกว่า พระกันนี้ยาวมาถึงบ่านั่นเองนะครับผม ทรงพลก็คือตบะบารมีอำนาจนั่นเอง ซอกข้างใน แขนของท่านนั้นลึกนั่นแหละครับผม การวาดวงแขนแล้วก็ทอด หักข้อศอกทั้งซ้ายและขวา และก็ประสานมือเป็นสมาธิ ที่ตักของพระองค์นั่นเอง ขาขวาทับขาซ้ายนี่แหละครับผม อันนี้เป็นเส้นกรอบของพิมพ์ ซุ้มเรือนแก้วนั่นเอง เลี่ยมสวยๆสามารถแขวนเดี่ยว ทั้งชายและโชว์ได้นั่นเองวันเกิดเบิร์ธเดย์ขึ้นบ้านใหม่งานบวช งานสำคัญสำคัญสามารถเลี่ยมสวยๆบางท่านนั้นเลี่ยม แบบลงยาราชาวดี นะครับผมดูแล้ว สวยสดงดงาม แล้วก็เข้มขลังนะครับผม ลองชมภาพรวมนะครับผม พระคาถาบูชานั้นสั้นๆหัวใจพระขุนแผนก็คือสุนะโมโล สุนะโมโล สุนะโมโลนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านหลังนั้นจะเป็นหลังเรียบนะครับผม ตั้งแต่ต้นฉบับของบ้านกลางมาแล้วจะเป็นหลังเรียบนั่นเอง ดูการปาดขอบข้างนั่นแหละครับผม ถ้าเป็นพระกรุเก่านั้นถ้ามีผิวกระเทาะเราจะเห็นเนื้อในซ้อนกันเป็นกลีบๆแล้วครับผม อย่างพระองค์นี้ ที่แอดมินนำมาประกอบรายการนี้เห็นเนื้อในแล้วตรึงตาตรึงใจเพราะว่าเป็นเนื้อเก่าล้วนๆนั่นเอง ทำให้การผสมกลมกลืน เรียกว่า ยังไม่ เรียบไปทั้งหมดเพราะว่าเป็นเนื้อใหม่แล้วถ้าเป็นเนื้อโรงงานแล้วจะเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเป็นเนื้อเก่าผสมเราจะเห็นรอยย่น เป็นรอยย่นรอยคลื่นนี่แหละครับผม แขวนองค์เดียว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 โดดโดดเด่นเด่นนี่แหละครับผมองค์เดียวอยู่นั่นเอง เดี๋ยวเราลงวัดความกว้างของพิมพ์ทรงพลนี้นะครับผม ลงวัดเป็นเซนติเมตรนะครับผม ส่วนที่กว้าง ก็ประมาณ2เซนติเมตร 2.1 โดยประมาณนะครับผม 2.1 เซน จะเข้า 2.2 ด้วยนะครับผมเอา 2.2 เซน โดยประมาณ ความสูง ก็ประมาณ3เซนติเมตรครึ่งนะครับผม3เซนติเมตรครึ่งกำลังงาม เรียกว่าไซส์หรือว่าพิมพ์พระกำลังงามเราได้กำไรเนื้อเพราะว่าพระเนื้อนี้หนานะครับผม จะมีความหนาถึง เกินครึ่งเซนติเมตรมาแล้วครับผม ประมาณ 0.7 นู่นแหละครับผม จะมีความหนา เป็นพระที่มีศิลปะหรือว่าพุทธศิลป์เป็นเอกลักษณ์ของ เฉพาะกลุ่นี้แหละครับผม เส้นสายซุ้มเรือนแก้วนั้นสวยสดงดงามนั่นเอง เป็นเรียกว่าพระลูกผู้ชายไทยมาแต่อดีตโบราณกาลนั่นเองนะครับผม สำหรับสุภาพบุรุษท่านชายใดที่จะแขวนพระขุนแผนนะครับผม ก็ยังไงก็ต้องให้แฟน บางท่านก็บอกอย่าบอกแฟนผมนะว่าผมแขวนพระขุนแผนนะครับผม อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโบราณจึงได้กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ชายคือช้างเท้าหน้า สมัยโบราณนะครับผม มีสำนวนไทยที่กล่าวว่า ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลัง แต่ว่าการเวลานั้นเปลี่ยนไป ปัจจุบันนี้ ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ผู้หญิงเป็นควานช้างล่ะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่แขวนพระขุนแผนแล้ว บางท่านก็บอกอย่าให้แฟนรู้ อย่าให้ภรรยารู้ว่าแขวนพระขุนแผนนะครับผม บางท่านกำชับกันอย่างนั้นเลย เพราะทำไมล่ะครับผม ก็เพราะว่าด้วยความเกรงใจควานช้างล่ะครับผม ถ้าภรรยาหรือว่าแฟนรู้เข้าว่าแขวนพระขุนแผน แล้วเกิดแตกนอกเวทีขึ้นมา แอนตาซินไม่จ่ายล่ะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีเมตตาได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยละครับผม ในห่วงช่วงท้ายรายการนี้ ก็ต้องขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน ไม่เจ็บไม่จนปรารถนาสิ่งใด จงได้สมความมุ่งมาปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรม โดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ